หวัดดีจ้าพี่น้อง ตัดขาเห็ดจ้า มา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 ซอยกัน ตัดขาเห็ด ได้สองตะกร้าจ้า คิดว่าปีนี้สิบ่ได้ไปเก็บพะนะ เบิ่งพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ได้เห็ดมาสี่ดอก เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เอิ้นก็บ่ปากเด้ สงบัดได้ไปได้พ้อเห็ดเผิ้ง พ้อเห็ดเผิ้ง เป็นหยังบุญเนาะ ได้เก็บนำเขาอยู่ <laughs> ว่าสิบ่ได้เก็บติดอก ไปหาหมอก็เลยไปซั้นเด้พี่น้อง ดอกใหญ่อยู่พี่น้อง เอาดอกใหญ่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งกัน เห็นบ่ ขาใหญ่ๆ เห็นบ่จ้า มามามาตัดนำกันพี่น้อง ตัดขาเห็ด เห็นยายบ่จ้า หวัดดีจ้า เห็นบ่ แม่นก็บ่เป็นหยังเนาะจ้า เกี่ยวข้าวแล้วไปเนาะพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วไปจ้า ได้กินข้าวใหม่เนาะ ข้าวใหม่ปลามัน ปลากะมัน ตำบักถั่วใส่บักกอก บักกอก ไอ้บักถั่วปีอะพี่น้อง มีบ่ แต่กี้ แต่สมัยพ่อแม่เพิ่นปลูกเนาะ แต่พัดมาอยู่พี้จักแนวไปไสเบิด บักถั่วปีบ้านเฮา หอมเด้พี่น้อง แต่เป็นเด็กน้อย ไปขึ้นไปเทิงไฮ่แหม บักถั่วปีเพิ่นปลูกเอาไว้เนาะ อู้ หอมแซ่บ ตำใส่มะกอก ยามเกี่ยวข้าว โอ้ เว้ามาแล้วอยาก ต้นบักกอกของยายต้นใหญ่ใหญ่ แนวแซ่บพี่น้อง ต้นใหญ่อีหลี สองคนพู้นล่ะ ต้นบักใหญ่กลางซางอยู่ ขึ้นไปเก็บบักถั่วปีเนาะ ได้เป็นคุถัง กะต่า เอามาตำบัดนี้หอมโซยโซย ซดน้ำโกโก้ <laughs> เว้ามาก็อยาก แต่เป็นคนแบบบ้านๆ อีสานตั๊วพี่น้อง อยู่จั่งใดมาจั่งใดก็คือเก่าหั่นล่ะ เป็นผู้ดีนำเขาบ่ได้ดอกยายน่ะ ไปบ้านยายค่อยสิรู้ <laughs> เขาสิบ่หัวขวัญเนาะ กระโดงกระเดงกระเดิงกระด้าง เกี่ยวข้าวขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย โชคๆ หมานๆ สุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง พ้อแต่สิ่งดีๆ สุผู้สุคน เกี่ยวข้าวแล้ว อยู่ดีมีแฮงกันเนาะพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วก็กู้มัน อ้อย อันใดก็บ่คือบ้านเจ้าของดอกเนาะ เว้าเรื่อยเปื่อยไปเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ดีอยู่พี่น้อง ยายไปเก็บวันที่ 20 วันที่ 20 ยายไปเก็บ ยายเลยมานั่งตัดให้เบิ่งจักหน่อยจ้า เอาเห็ด ช่วงยายถ่ายวิดีโอ ยายสิบ่ค่อยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ย้านได้เห็ดน้อยพี่น้อง ย้านบ่ได้ไปอีกแหม ก็ได้เกือบสองตะกร้าแล้ว ตะกร้าอันที่สองนั่น ก็บ่เต็มปานใดเนาะพี่น้อง เกือบเต็มน่ะ ทั้งย้านพ่อใหญ่ชวนมาแหมพี่น้อง ยายก็ฟ้าวเอาฟ้าวเอา พอได้ตื่มกันเนาะพี่น้อง ตากแห้งไวๆ ดอกนี่ แห้งไว เห็ดอันนี้เพิ่นบาง พี่น้อง เห็ดอันเนี้ย อุ้ย ลืมโทรบอกให้พ่อใหญ่สั่งหูหมู เฮ็ดแหนมเด้อพี่น้อง เฮ็ดใส่หูหมูน่ะ เอาใส่หูหมู แซ่บแซ่บ เฮ็ดเบิ่ง ยายสิเอาผงแหนมใส่นิดหนึ่ง เพราะว่าประเทศเมืองหนาว มันเป็นซ่าพี่น้อง ยายเอาผงแหนมใส่นำเด้อ แล้วแต่เฮาเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดลองเบิ่งพี่น้อง ยายเอาผงแหนมใส่ เอากระเทียม เอาข้าวใส่คือกันน่ะ แต่เอาใส่หูหมู หูหมูเอาใส่หลายๆ เอาใส่หลายกว่าเห็ดจักหน่อยพี่น้อง แซ่บแซ่บ เฮ็ดเบิ่งเด้อล่ะ เฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ยายสิเฮ็ดอีกอยู่ เว้าแล้วพ่อใหญ่ไปไสน้อ สิให้พ่อใหญ่สั่งหูหมูมาอีกจัก 10 หูก่อน สิเฮ็ดแหนมอัดไว้ เว้าแล้วก็เลยอยาก ยายเฮ็ดกินแล้ว ยายเฮ็ดกินแล้วเทื่อหนึ่งแซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง นี่แหละน้ำหนักขึ้น เฮ็ดไว้หลายๆ แช่แข็งไว้ เอาใส่หูหมูเด้อพี่น้องเด้อ ยำกึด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  แซ่บหลาย ส้มผักคือกัน ยามพวกเจ้าคั้นส้มผักอะ คั้นส้มผักนะ ลองเอาใส่อันหัวหมูแหมพี่น้อง หัวหมูนึ่ง หัวหมูต้ม หัวหมู หั่นซอยใส่ส้มผัก แซ่บว่าซั่น หูหมู ช่วงนี้ตั๊วคริสต์มาสตั๊ว หัวหมูแหม เขาเอาหัวหมูมาขายพี่น้อง คริสต์มาสนี่เขาเอาหมูมาขายเนาะ เป็นหัวหมู เอามาต้ม คั้นใส่ส้มผัก แซ่บหลายพี่น้อง เคยกินบ่ <laughs> ยายคือบ่เห็นเฮ็ดให้เบิ่งก็สิว่าล่ะ ยายเป็นคนขี้คร้านจักหน่อย <laughs> ก็สิว่า ห่วย ยายคือว่าจั่งซั้น ยายเว้าให้ฟัง ผู้เพิ่นคั้นส้มผักเป็นนั่นน่ะ เพิ่นก็สิเป็นอยู่ดอกเนาะ ยายก็มาเว้าสู่ฟัง ส้มผักกะหล่ำแหมพี่น้อง กะหล่ำ ส้มผักกะหล่ำหั้นน่ะ เอาใส่หัวหมู หั่น ต้ม หั่น ต้มแล้วก็หั่น ซอยใส่ส้มผัก โอ้ย แซ่บเบิดเมือง อันนี้หูก็เอาใส่เนี่ย เห็ดดำเนี่ย เห็ดดำเนี่ย เฮ็ดส้มแหนมแซ่บ เอาหูหมูใส่หลายจักหน่อย เอาใส่ผงแหนมนำเด้ยาย แล้วแต่ เอาใส่นำก็ได้ บ่เอาใส่นำก็ได้ สำหรับยาย เพราะว่าประเทศหนาว ยายเอาใส่นำเด้ ผงแหนม เอาใส่นิดหนึ่ง หางยาย นิดหนึ่งก็ช้อนหนึ่งพุ้นล่ะพี่น้อง <laughs> แล้วแต่เนาะ เบิ่งแต่ละคนฝีมือไม่ใช่ย่อยนะ ยายก็เบิ่งคือกันน่ะ เบิ่งหมู่เพิ่นคือกัน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นเบิดกันสุผู้สุคนเนาะจ้ะ เฮ็ดเป็นเบิด เบิ่ง เว้าสู่หมู่พี่น้องฟัง บ่มีแนวเว้า ก็เลยเว้าไปเรื่อยๆ เปียๆ ไปจั่งซั้นน่ะพี่น้อง <laughs> ผู้ลางคนก็อาจสิรู้แล้วเนาะจ้ะ ยายก็เลยมาเว้าซ้ำอีก หาหมู่เว้านะพี่น้อง แต่เว้าบ่อยๆ ดูๆ ก็สิเว้าเก่งขึ้นเนาะพี่น้อง บางเทื่อยายก็เว้าบ่ออกเด้ ใหม่ๆ เฮ็ดยูทูบบ่เป็นก็เขินอยู่นะ เว้าไปเว้ามาชักสิเว้าเก่งเด้ยายสงวน เนาะพี่น้อง ยายปากดูเว้าดู <laughs> ยายปากดูเว้าดูบ่พี่น้อง ไปเมืองไทยน่ะ กักโตยายบ่ย้านเด้ ยายย้านอยู่เทิงเครื่องบินเด้อพี่น้อง จักเขามาแต่ทางไหนทางไหนเนี่ย โอ๊ย มันบ่ชัวร์ดอก พี่น้อง ลักตัดเบิ่ง เต็มตะกร้า เหลืออีกหลายอยู่พี่น้องเบิ่ง เห็ดพ่อใหญ่ ได้ซุปหนึ่งพี่น้อง สี่ดอก ตัดได้เลยตะกร้าหนึ่ง เห็นบ่ งามบ่จ้า งามอยู่เด้เนาะ เบิ่ง รอสิ้นเดือนให้เพิ่นเปิดก่อนพี่น้อง เพิ่นสิเปิดหรือเพิ่นสิปิดต่อบ่ เบิ่งตะกร้ายาย <laughs> ฮะ เบิ่ง นี่เหลือบ่ทันได้ตัดแล้ว เดี๋ยวยายก็สิตัดต่อเนาะจ้า ตัดขาเห็ดต่อ พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง เนาะ เบิ่ง ก็สิเฮ็ดส้มเห็ด ใส่เห็ด อัน ยายสิให้พ่อสั่ง ให้พ่อใหญ่ เว้าผิดเว้าถูก ย้านผู้ใดเว้าเนาะ เนาะ <laughs> ยายสั่งหูหมูกับหัวหมูมาพี่น้องเบิ่ง สิตากพี่น้อง ตากแห้งนำ สิต้มมาถ่าเฮ็ดหัวหมูเบิ่ง ก็สิลาพี่น้องไปส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า หวัดดีจ้า บ๊ายบาย